สวัสดีจ้าแม่สวยพามาอั่นเก็บแบะจ้ะมื้อนี้มาไกลไกลอยู่จ้ะมาเก็บแบะไก่ มาหาเบิ่งแบะบ่ทันได้อันนี้มาเก็บแท้ๆดอกมาเบิ่งมาเบิ่งปลามันมันสิมีบ่สันมาน้ำเพิ่นมาน้ำพ่อใหญ่ว่าเพิ่นสิเพิ่นมาเฮ็ดงานก็เลยมาน้ำเพิ่นว่ามาเบิ่งปลาแบะว่า ข้อยสิมาเก็บว่าซั่น ข้อยสิมาเก็บมื้อหน้าข้อยสิมาเก็บว่าซั่นฝนมันตกมันบ่ได้เก็บ แบะนะฝนตกเป็นอาทิตย์แล้ว แบะก็บ่ได้เก็บจ้ะ เบิ่งกันจ้ะ เก็บแบะเก็บแบะเล่นไปจ้ะเก็บมือ อัน อันเอาแนวตัก <laughs> ก็แนวตักอันน้อยๆมาก็เลยเก็บมือแน่เอาแนวตักแนวตักไปผสมผสานกันไป คอยเฮ็ดไปหน่อยๆนี่เอากล่องมาเก็บใส่กล่องมันจ้ะ เลยบ่ได้ได้ตะวันนี้ว่าบ่ได้ตั้งใจสิมาเก็บแบะเลยมื้อนี้ ผัดพ่อได้เก็บอยู่ พุ่นละวันเสาร์พุ่นละวันศุกร์บ่แม่นวันเสาร์วันศุกร์จ้ะสิได้มาใหม่ ศุกร์หน้า บ่แม่นศุกร์นี่ <laughs> ศุกร์หน้า ศุกร์หน้าศุกร์นี้มาเบิ่งเราจะมาเก็บศุกร์หน้าซั่น ก็ได้เก็บอยู่หน่วยน้อยๆหน่วยงอหน่วยอยู่มันตานบ่มันบ่แตกแหม สุก หน่วยน้อยๆแต่บ่แตก หน่วยแก่นๆดี เป็นตะเก็บ ยายสวยมักลูกจังสิลูกใหญ่ๆล่ะเก็บละเตะแตกเละ ลูกน้อยๆยังสิเก็บมันบ่แตกแล้ว เก็บม้วนมือดี ขวนก็บ่ขาดพ่อแม่ขวนก็ดีดีขวนบ่ขาด หน่วย ขวนขวนบ่ขาด ขวนบ่ขาดมานำมันก็เลยเก็บดีมันเก็บไปเฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดยากอีก ค่อยๆตักค่อยทั้งตักทั้งเก็บ เฮ็ดทุกอย่างเอาโลด ทั้งตักทั้งเก็บพุ่นละมื้อวันเสาร์โอ้มื้อวันศุกร์หน้าค่อยสิ ค่อยสิได้มาเก็บอันนี้ ว่ามาเบิ่งซื่อๆก็เลยค่อยๆเก็บเล่นไปถ้าเพิ่นสิเมียบ้าน ก็เห็นมันงามบักแบนเป็นงามก็เลยถ่ายให้หมู่เบิ่ง ไก่คักไก่กว่าบ้านคันแม่นอยู่ไกลๆบ้านโอ้จะแม่นสิดีใจหลายห่าง อยากมาก็มาผู้เดียว นี่มาบ่ได้แล้วขับรถเป็นชั่วโมง ก็สิมาฮอดหม้องมัน ก็สิมาฮอดหม้องมัน เก็บ ก็สิมาฮอดหม้องมันเก็บ มันละไก่คักไก่แน่ เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นมาเฮ็ดงานก็เลยมานำเพิ่น หน่วยนี้เนาะ <laughs> คอยต่อยเอาคอยบิดคอยเก็บเอาทีละหน่วย แต่มันนี่นี่หลายให้ปีนี้แล้งคักแล้งแน่ ฝนแรง ฝนแรงแรงแต่บักแบบ่เป็นหน่วยเป็นอยู่แต่มันหันเป็นดอกโอ้ยน่านั่นตอนได้สวยมากตอนมา กำลังเป็นดอกมาเฮ็ดงานนำเพิ่น โอ้ยว่าแต่มันบักแบนี่โอ้ยเอาไปบ่เบิดหรอกว่าคิดว่าว่า เอาไปมาเฮ็ดจังไดมา ป่านนี้มันแล้ง แล้งตั้งแต่หิมะหมดแล้วหิมะหมดแล้วบ่เคยฝนบ่ตกจักเที่ย บ้านมันก็บ่เป็นจับหน่วย บ่จับหน่วยก็เลยบ่นี่แล้ว บ่ดอกมันบ่นี่ก็เลยบ่นี่ มันแล้งหลายหลายแล้งมันบ่นี่ แล้งแห้ง แห้งแล้งแห้งแล้ง ดอกก็บ่จับบัดแห้งแล้งหลายก็ได้ เบิ่งหน่วยมันพุ่มนี่งามคักเบิ่งพุ่มนี่เบิ่ง สะออน หมองเป็นหน่วยก็เป็นหน่วยมันเป็นหน่วยหมองอยู่ลุ่มๆใกล้ใกล้น้ำมันเป็นอยู่ เป็นหน่วยกันทั้งโคกมันบ่เป็นหน่วย เป็นกันหน่วยน้อยๆแห้งๆเก็บก็บ่ได้ แนวตักก็ตักไปก็รอด รอดแนวตัก เป็นแต่งามคัก งามคักงามคักยายสวนมักบักแบจังซี่เก็บแล้วมันบ่เละมือ คันหน่วยใหญ่ๆล่ะเก็บไปแล้วก็แตกเละหน้านี่นะเลี้ยงเละเร็ว หน่วยใหญ่ๆหมองมันคันมันแรงคันหมองมันโขกๆมันก็บ่แตกหรอกว่าคันคันเละๆอยู่โขกอันลุ่มอันอยู่น้ำน้ำใกล้ๆน้ำ หมากแบใต้ใบละบัดโอ้ย เละคักเละแน่ แม่มอยู่ในป่าผู้เดียว เก็บเล่นไป มา มา คนไทยมือก่อนนี่ก็พอคนไทยเพิ่นมาเก็บ แบคือกันโอ้ยตะลิตนเพิ่นหายบ่ได้บ่ได้เลยแบบ่มีหน่วย เพิ่นไปเก็บก็โอ้ยเด็กน้อยวัยรุ่นจ่อย เก็บมามื้อนั้นเพิ่นอยู่อิหยังก็ล่ะ ชัยภูมิ เพิ่นอยู่ชัยภูมิว่าซั่นว่า ฮอดบ่ได้ฮอดแบได้บักแบมื้อนั้นไปตักพ้อกันกับเขา ได้ประมาณจักโลกว่าๆนี่แหละในถังโอ้ยดอกแบก็บ่มีตัก ตะลิตน มาไกลๆนะ อันนี้ มาไกลๆจะได้ค่า รถค่า น้ำมันเพิ่นบ่ค่าหันค่านี่บ่ยังมีแต่แนวค่าเพิ่น ค่ากับข้าวแน่ค่าน้ำหมอกน้ำมันแน่บ่จิปาถะเห็นหลานมาดอกปีนั้นน่ะฮอดบ่ได้ฮอดค่ารถเมียบ้าน เดโทรให้แม่ไปรับเอาอยู่อั่นบันผือ ว่าซั่น บ่มีฮอดค่ารถมาบ้าน รถเขามาส่งรถบริษัทเขาส่งฮอดบันผือว่าซั่น ตอนนี้ต้นสาดมาก็ได้ มาปีนี้ก็สิกุ้มบ่สิกุ้มหนี้เพิ่นบ่ ผู้เพิ่นมีเอาหนี้มายืมหนี้มานี่ติผู้เพิ่นบ่มีหนี้มาก็ โอ้ยอันใดก็บ่ดีคือเก่าล่ะวะเพิ่นผู้เพิ่นบ่ยืมหนี้มาแฮ่งเศรษฐกิจบ้านเฮาแฮ่งเป็นจั่งซั้นอยู่ แฮ่ง โลกแฮ่งภัย จักสิเฮ็ดจั่งใดกลับเมียฮอดบ้านก็จักสิไปกิน งามบ่งามแต่หน่วยบ่ใหญ่ หน่วยน้อยๆ ไก่น้อยน้อยกระป๋องน้อยน้อย จ้าจ้าหวัดดีจ้าจบคลิปนี้กันเนอะจ้าเนาะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า